เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนาวหลาย หนาวแฮง ให้ภาพบรรยายเด้อจ้าเด้อสิให้เบิ่งซื่อๆ ไปซื้อของกัน Nu kommer vinter.
Mm.
Förra året det jul, det har inga snö. Men nu det jul, det kommer before jul.
Det är inte säkert.
<laughs> อ๋อ Motala บรรยากาศบ่แน่อาจจะตกยามคืนหิมะ Hur mycket grader från bilen?
2 grader varmt.
2 ฮ้อน 2 -0 เมื่อใดหิมะลงเมื่อนั้น Någon grader det kommer snö eller?
Ja, det kan komma snö nu.
พ่อใหญ่สิไปซื้อไม้มาเฮ็ดความร้อนบ้านหนาว Det här de göra varma vatten eller el för hemma varm. Eller?
Det är varmt vatten till Vadstena.
โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหล้วเนาะจ้ะเนาะเอาบรรยากาศหนาวมาให้เบิ่งจ้าเบิ่งขนาดแม่น้ำก็ยังหนาวเบิ่งมาขนาดแม่น้ำเบิ่งแม่น้ำหนาวหนาวแม่น้ำเลยจ้าจ้าสวัสดีจ้า